ครับ สวัสดีครับอ่าตอนนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ การใช้ thaw กับ freez ว่าต่างกันยังไงนะครับ Freez เนี่ย เวลาเราใช้ก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับคือ freez ตัวนี้คือ thaw นะครับ มี freez นี่ thaw freez ก็คือ การแช่แข็งในหน้าของโมเดลนะครับ อย่างเช่นผมจะ freeze อ่า อ่า ผมจะ freeze เนี่ย layer นี้นะครับ ก็คือ layer จี เก้า freeze freeze โอเคครับ ก็จะไม่เห็นอะไรครับ เรื่องการการ freeze เนี่ยจะไม่มีผลต่อการซูมนะครับ ไม่เหมือนการปิด layer นะครับ อ่า ก็ไปดูที่ paper space ก็จะเห็นว่า layer ที่เรา freeze เนี่ย หายไปด้วยนะครับ ทีนี้เราเรียก layer เมื่อสักครู่นี้กลับมานะครับ โดยการกด layer period นะครับ เสร็จแล้วเราใช้ freeze อีกครั้ง แต่เป็นการ เราใช้ freeze อีกครั้ง แต่ว่าเป็นการ freeze ที่ paper space นะครับ เสร็จแล้ว ก็จะเห็นว่า layer เดียวกันเนี่ยหายไปจาก ตัว paper space จอจอภาพนี้นะครับ แต่จอนี้ยังอยู่ ก็แสดงว่าเป็นการ thaw นะครับ ก็คือการ thaw เนี่ย จะ thaw เฉพาะโมเดลนั้นๆ ก็คือ space นั้นๆนะครับ จะไม่มีผลกับ space อื่น แต่ถ้าเรากลับไปดูที่ model space ก็จะปรากฏว่า layer นั้นก็ยังปรากฏอยู่ครับ นี่คือ ความแตกต่าง ระหว่าง freez กับ thaw นะครับ แต่ว่าใช้ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่า เราไปใช้กับ คนละเขาเรียกว่าโมเดลกับ paper นะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ